ครับวันนี้อยู่ช่อง four P R C นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาเล่น Roblox map Fish กันนะครับ map ตกปลาใหม่ของเอ่อเกม Roblox นะนี่ map Fish นี่ครับทุกคน นี่ map Fish map Fish ตรงนี้นี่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 เพราะว่าช่วงนี้มีคนเล่นเยอะอยู่นะ นี่เล่นได้ทุกวัยนะครับ เด็กน้อยก็เล่นได้ ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ เด็กไปอะไรก็เล่นได้หมดครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะช่วงนี้ผมก็ติดแบบ Fish งอม เด็กไม่ได้งอมแงมนะ ผมก็ติดอยู่อะเพราะมันสนุกดีแม่ Fish ผมก็ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปตกปลานะครับ กล้องมองเห็นไหมเนี่ย โอเค โอเคนะครับ มา six มาอุ้ยได้รับเงินสี่ร้อยบาทมานะครับ นี่ผมจะ อุ้ยผมลืมไว้เลย ผมดักปูไว้อีก อีก อีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับทุกคน อันนี้นี่ปลาดาบนะ ผมตกได้ปลาหลายตัวมากนะ ผมไปตกกับเพื่อน แต่อันนี้ อุ้ย ปลาไหล นี่ทุกคนดูปลาไหลผม อันนี้ตกได้นะ ระดับ mythic นะครับ ปลาระดับ mythic นะ ตัวนี้ตกได้ดีใจมากเลยตอนนั้นนะครับ เขาบอกว่าเพื่อนผมบอกว่าปลาตัวนี้ขายได้ตัวละสามพันบาทเลยนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมก็ตกได้เหมือนกัน แต่ผมพาทุกคน นี่อันนี้เบ็ดที่ผมใช้นะ เบ็ดที่ผมแนะนำมากๆ คือเบ็ดเจ็ดพันบาท เดี๋ยว ผมจะทำคลิปแยก เสียบซื้อเบ็ดอันนี้นะ เพราะว่านี่รับน้ำหนักได้หนึ่งแสนกิโลเนี่ย ความยืดหยุ่นสามสิบ การควบคุม ศูนย์จุดห้า โชคเนี่ยสามสิบห้านะ เยอะกว่าไอ้เบ็ดนี้ทุกคน คือใช้ยาวๆอ่ะ แล้วใช้ยาวๆไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนเบ็ดอีกทีเป็นเบ็ดสายรุ้งเลยนะครับ เพราะว่ามีโอกาสตกได้ปลารุ้งแล้วก็
อันไหนใช้ว่า
ดีมากเลยนะครับ
เออ
มาทุกคน
ใช้เลย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมซื้อเรือก่อนนะครับทุกคน
แค่กอง
โอ้ตัวทิ้งนะครับ
ผมซื้อเรือเล็กดีกว่านะ ผมไม่ได้มีคนมีเงินเยอะขนาดนั้นทุกคนไป
ป้าเลย
ปึ๊บ
เดี๋ยวขอเคลียร์
ปึ๊บ ไปทุกคน ผมพาไป ผมพาไปเกาะโปรดผมเกาะที่ผมเล่นบ่อยที่สุด และผมเคยตกได้ฉลามวัวในเกาะนั้นนะครับ อ้าว อะไรไม่รู้อ่ะทุกคน มันชื่อว่า เนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมที่เมาส์ผมชี้อ่ะ นี่เกาะนี้เกาะนี้ นะครับ เดี๋ยว รอก่อนนะครับ เดี๋ยวก็จะถึงแล้ว แป๊บนึงนะครับ อันนี้ผมอาจจะก็ไม่ค่อยดีหน่อยนะ แต่ก็ ไม่ค่อยมี อุปกรณ์อะไรเท่าไหร่ก็ ช่วยสนับสนุนในการกดติดตามนะครับ มาถึงแล้วทุกคน มันชื่อเกาะอะไรไม่รู้ มันเรียกว่าเกาะหอคอยนะ เกาะ tower แต่ก็ไม่น่าใช่หรอกคุณ นี่ผมจะตกแถวๆตรงนี้นะ น้องผมเห็นหรือเปล่าเนี่ย อ้าว อะไรไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ออกนะ นี่ทุกคน ถึงแล้วครับ นี่ ตรงนี้ เห็นเมาไหม โอเค นี่อยู่แถวๆนี้เนี่ยนะครับ ปึ๊บ มา ตกตรงนี้เลยทุกคน ปึ๊บ มาทุกคน เรามาดูกันว่า วิธีดูนะครับ ก็คือไอ้ตรงตกใจอ่ะ มันจะเป็นสีทุกคน สีแดงคือระดับธรรมดา สีเหลืองคือระดับ Legendary สีชมพูคือระดับ Mythic นะครับ แต่ถ้าเป็นสีเขียวอ่ะ ผมเคยตกได้อยู่ครั้งหนึ่งนะ มันจะเป็นก้อนหินตีบวก แต่ก็ไม่รู้ว่าสีเขียวมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า เพราะว่าผมเพิ่งเลเวลสิบเจ็ด ผมเล่นได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ โอ้ my god ตกไปเรื่อยๆ เผื่อได้ปลา Legendary เฮ้ย ปลาอะไรทุกคน ปลาตัวนี้ตกง่าย เฮ้ย เฮ้ย อะไรทุกคน ฉลามเหรอ ฮะ ฉลามมะเนี่ย ฉลาม เฮ้ยทุกคน ฉลามใช่ไหม เฮ้ยทุกคนมันตกได้ปลาฉลาม ตกได้ปลาฉลามครับทุกคน นี่ดูดูดู ผมตื่นเต้นมาก ผมไม่เคยได้ปลาฉลามตัวนี้เลยนะ ทุกคน มา เริ่มมาแล้วดวงเริ่มมาแล้ว ดวงเริ่มมาแล้วทุกคน จึ๊บ โอเคปะ ได้ปลาฉลามแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะไปดูนะว่าปลาฉลามอ่ะมันขายได้ราคากี่บาทนะ ปลาตกต่อ ผมอยากได้ปลาฉลามตัวนี้มานานแล้วนะ แต่มันก็เป็นฉลามธรรมดาทุกคน มันจะเป็นฉลามเบอร์วังอะไรมาก ตกได้ ตอนแรกอะผมตกแต่เกือบได้ปลาหมึกยักษ์สองรอบแล้วนะทุกคน แต่ตกไม่ขึ้นจริงๆอะมันยากปลาหมึกยักษ์อะ มานะ รอคอยก่อน อุ้ยอีกแล้ว นีมูปะไม่รู้ว่าผมไม่ผมดูไม่เป็นนะ เฮ้ยนีโม่ของจริง เฮ้ยผมเดาถูกครับ ผมเดาถูก ผมเดาว่าดีโม่มันก็เป็นนีโม่ของจริงอะ ตัวตลก ตัวการ์ตูนปลาตัวตลกอะไรนะปลานีโม่ครับ เอาตกยาวๆเลยนะครับทุกคน ตกไปเรื่อยๆเลย มาตกขยับไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่มันจะขึ้นแต่เบ็ดนี้มันมีโอกาสที่จะได้ ปลาระดับ legendary นะเยอะนะผมว่าโอ้ย อย่างน้อยอ่ะถ้าเป็นระดับนี้ผมขอแค่ฉลามก็พอนะ ฉลามยังดีอ่ะ โอ้ นี่ครับคุณเนี่ย ไอ้ผมบอกอะไอ้ปลาตัวนี้เนี่ย มันสามารถเอาไปแลกกับเบ็ดลาวาด้วยนะเบ็ดไฟอ่ะ มัน สามารถตกแบบ ตกลาวาได้ตกเบ็ดที่ตกในลาวาได้นะเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะผมได้มาแล้ว นะ แต่เบ็ดนั้นมันไม่ดีเท่ากับเบ็ดเจ็ดพันนี้นะครับทุกคนเบ็ดเจ็ดพันนี่ใช้ยาวๆอ่ะ ใช้ยาวๆจนกว่าจะไปซื้อเบ็ดสายรุ้งอีกทีได้เลยนะผมว่าเบ็ดอันนี้ดีมากนะผมบอกเลยใช้ยาวๆเลยก็ได้นะสำหรับผู้มันเหมาะกับสำหรับผู้เล่นใหม่อ่ะอืม แถมอัตราการได้ปลาตัวใหญ่ Legendary Mythic เนี่ย โอกาสเยอะมากๆครับทุกคน ปึ๊บ นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะ เบ็ดอันนี้นี่ เบ็ดนี้นะครับนี่ ใช่ คือถ้าจะได้เบ็ดนี้เนี่ยเราก็ต้องเอาไปเออนะ วิธีการเอาเบ็ดนี้นะทุกคน แค่หาปลาเนี้ย ปลาบัฟเฟิล ปะเฮ้ยกดไม่ได้ทุกคน แป๊บนึงนะ เนี่ยมันอ่านว่าปลาบัฟเฟิลครับทุกคนปลาบัฟเฟิล ปลาบัฟเฟิลนะสีเหลืองๆตัวกลมๆอ่ะ แต่ผมไม่ใช้เบ็ดนี้หรอกทุกคนใช้เบ็ดนี้ดีกว่า ไป ตกต่อ ฟืบ แถมเบ็ดอันนี้เนี่ยคืออัดความใหญ่ของการเขย่าเนี่ยมันจะใหญ่กว่าเดิมด้วยนะทุกคนมันจะใหญ่ขึ้น คือจะใหญ่กว่าแบบใหญ่กว่าเบ็ดลาวานะ นะครับ มา เล่นต่อเลยนะครับทุกคน ผมเล่นในโน้ตบุ๊กนะ ก็ภาพจะดีกว่า เฮ้ย ได้ปลา ฉลามอีกแล้วอ่ะทุกคน ผมตกได้ปลาฉลามสองตัวแล้วนะครับทุกคนนี่ดูดิ อุ้ย เหมือนปลาดุกเลยอ่ะ เหมือนปลาดุกเลยอ่ะดูทุกคนดูดิ เหมือนปลาดุกเลยปลาฉลาม โอ้ติดปลาฉลามตั้งหลายรอบ ไม่ติด ยังไม่ได้ติดมิติกเลยอ่ะทุกคนอุ้ยเรืออะไรอ่ะใครขี่เรืออะไรมา คืออะไรอ่ะ แบบนี้อาจจะไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะ ไม่รู้สนุกหรือเปล่าอ่ะ ก็คือนั่งตกปลาไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยทุกคน ไม่รู้ว่าคนดูจะชอบหรือเปล่านะ แต่ผมก็จะมีคลิปแยกนะ Blox Fruits แต่จะเป็นอีกรหัสหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นทำผลแสงตื่น หาอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะเวลตันแล้ว ปึ๊บเดี๋ยวไปหาตกที่อื่นดีกว่า โอ้ตกได้แต่ปลาอะไรไม่รู้ทุกคน ปึ๊บเอาขึ้นดิ อีนั่ง เอาเอาตกเป็นเอาอี ปะ แบบนี้เลี้ยวโคตรยากนะครับ เรือนี่เลี้ยวยากมากๆเลยทุกคน ยิ่งในโทรศัพท์นี่ยิ่งแบบ ยากมากๆอ่ะ ที่จริงมันมีอีกหลายเรือแหละ แต่ผมไม่ค่อยมีเงินนะอยากเก็บเงิน ไว้มากกว่านะ แป๊บนึงนะไปหาที่ตรงเยอะๆว่างั้นว่างั้นทุกคนเจอแล้ว จุดนี้นะครับ นี่จุดนี้นะนี่จุดนี้จุดนี้นี่ที่ผมตกได้ปลา ระดับ mythic legendary เนี่ยที่ที่มันมันมานะมีปลาดีๆเยอะๆเนี่ย แต่มันจะ lag นะนะเพราะมันมีถูกเยอะมากก็ เครื่องแรงอ่ะเออถึงจะเล่นได้ถ้าธงเยอะขนาดนี้นะทุกคน ยึบเบรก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 อุ้ยเบรกปึ๊บมา มันตกกันนี่ นี่ทะเลดอง นี่กิ่งไม้ครับกิ่งไม้ กิ่งไม้คือทะเลดองคืออะไรผมยังงงอยู่เลย ก็ใครที่มีประสบการณ์ในแบบนี้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับว่า มาเล่นแบบไหนอย่างนี้แต่ผมว่า เออผมนะก็คือเล่นแล้วก็ขายปลาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็หาเงินไปซื้อเบ็ดแล้วก็ตกปลา อะไรเงี้ย ส่งปลาให้เพื่อนไปขายอะไรเงี้ย งานที่ผมเล่น ผมยังไม่เคยตกติดปลาโลมาเลยนะครับทุกคน ปลาโลมาไม่เคยเลย อยากได้ปลาโลมาเออเฮ้ย เฮ้ย เอาปลาอะไรเนี่ยทุกคน ไปตกต่อ ตกไปเรื่อยๆอันนี้เรือเล็กของผมนะ อุ้ยแถวนี้มีปลาหมึกยักษ์ด้วยนะ ปลาหมึกยักษ์แปดร้อยกิโล ปลาบางตัวมันจะแบบ ยากคนละอย่างครับ ปลาบางตัวจะดิ้น หรือว่าไอไอหลอดตรงสีขาวๆด้านล่างที่เราจะ ก็จะช้านะ เออผมอธิบายไม่ค่อยได้อธิบายไม่ค่อยถูกอะทุกคน เนี่ยนี่เนี่ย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 ตรงนี้ตรงนี้นะทุกคน อุ้ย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  เนี่ยมันไม่ได้ยากหรอกแต่นิ้วผมมัน โอ้ โอ้ปลาตัวนี้อีกแล้วโอ้โหผมไม่ชอบตัวนี้เดี๋ยวขอโทษครับ ผมไม่ชอบปลาตัวนี้เลยทุกคน ปลาที่ผมเกลียดที่สุดเลยว่ะก็ไม่ได้เกลียดที่สุดแต่ผมไม่อยากได้ปลาตัวเนี้ย มันดูเซ็กๆอ่ะอืม ผมตอนนั้นผมตกได้ปลาฟีนิกซ์มันไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าอ่ะผมตกกับเพื่อนอ่ะ แต่ปลาฟีนิกซ์มันเร็วมากนะผมว่า โอ้ ปลาไหล โอ้ อืมเมื่อไหร่จะได้ legendary สักทีนี่เว้ยรอมาตั้งนานแล้วเอ้า โหไม่ได้อ่ะโห legendary ไม่ออกเลยทุกคน mythic ก็ไม่ออก โอ้ยนี่อีกแล้วตัวนี้ ไม่ชอบเลย ไม่ชอบเลย โอ้ยมาจะได้สักทีเนี่ยเดี๋ยวผมจะย้ายหมายแล้วนะเล่นไปเรื่อยๆก็เบื่อ ไปหาเกาะอะไรแปลกๆนะอ๋อไปดักปูด้วย ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าปูอ่ะ อืม ปลาโลมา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 อะไรเนี่ยโอ้ไม่ได้อีกแล้วปลาอะไรทุกคนเห็นไหมเนี่ยอันเล็กๆอ่ะ อย่าบอกนะปลาอันนั้นอะ ที่ผมไม่ชอบอะ หรือเปล่า ที่ผมบอกเมื่อกี้เมื่อกี้ อะไรอะโอ้ อันนี้ใบไม้ เอออยากตกได้เห็น enchant มากเลยทุกคน เห็น enchant ก้อนละสามพันนะถ้าตรงตกได้ก็โอ้ดี เอาผมตอนเนี้ยผมมีเรือแค่ลำเดียวก็คือไอเรือใบไอเรือนี้เนี่ยเนี่ย ชื่อเรืออะไรไม่รู้อะ แบบนี้มันจะเป็นแบบซื้อเรือคันหนึ่งปุ๊บใช้ได้ตลอดเลยนะ บางเรือก็หนึ่งแสนบางเรือก็หนึ่งหมื่นแบบแพงอะทุกคน โอ้ไม่ติดปลาหายากเลยไม่ติด legendary เลยทุกคน อะไรวูปลาแช่แข็งเหรอ โอ้ หรือเปล่าไม่ใช่ เป็นแบบแช่แข็งไหมทุกคนถ้าเป็นแบบแช่แข็งมันจะราคาแพงกว่าเดิมนะ โอ้ไม่น่าใช่อันนี้ปลาอะไรอ่ะอ๋อปลานี่ผมตกไปตอนไหนไม่รู้ แล้วก็ปลาดวงจันทร์ แล้วก็เอ่อปลาใบเอ้านี่ปลาใบแล้วก็ ปลาฟินิกซ์ทุกคน ผมรู้สึกว่าผมขายไปหมดแล้วนะทำไมมันยังเหลืออยู่อ่ะ มันบั๊กป่ะหรือว่าเป็นแบบนี้อยู่แล้ว ว่าที่ผมขายผมขายไปยกครั้งเลยทุกคน แต่เงินมันได้แค่สามพันอ่ะก็ ไม่รู้อะ ผมจะต้องเหลือปลาดาบไปนะเพราะว่า ผมอ่ะ จะต้องแบบอยากได้พลแสงเตือนหนึ่งสอง skill ใช่ไหมผมก็จะครบหมดแล้วแล้วพูดบอกว่าจะช่วยแต่ขอปลาดาบหนึ่งตัวซึ่งผมมีปลาดาบอยู่นี่หนึ่งตัว เดี๋ยวผมตกไม่นานเดี๋ยวก็ผมก็ต้องไปแล้วนะครับถ้านะครับผมก็ต้องไปแล้ว เพราะว่าไม่ได้มีเวลา ฟึบ ปลาอะไรไม่รู้ทุกคน อะไรอะ เป็นไรอะทุกคนบั๊กปะ ก็เป็นตัวเกม เอ้า โอ้โหหน้าจอดำทุกคน อะไรวะเนี่ย เออไม่เป็นไรทุกคน ถ้าคลิปนี้ขอจบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบอื่นด้วยนะไม่ใช่ว่าเล่นแค่ฟีนนะบางแบบที่ผมชอบ สำหรับคลิปนี้ผมขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์นะครับให้เยอะๆนะ บ๊ายบาย